กลับมาพบอีกครั้งนะครับ CEO Talk ใน EP 16 นะครับ มีเจแนมีคำถามมานะครับว่าผลของการไปติด Paint Protection Film หรือ PPF เกรดต่ำหรือไม่ได้คุณภาพเนี่ยพอติดไปไม่เกิน 1 ปีนั้นนะครับ ท่านอาจจะเจอกับอะไร อันนี้ผมไม่ได้มาขู่นะครับ เป็น ข้อเอาข้อมูลที่เรารวบรวมมาจากการใช้งานจริงนะครับ กับการที่ประสบกับลูกค้าหลายๆรายที่ผ่านมานะครับว่าถ้าท่านไปติด PPF ที่มีคุณภาพต่ำนะครับในราคาที่ถูกๆนี่แหละครับ โอกาสที่ท่านจะเจอนะครับ ผมไม่ได้ว่าทุกคันนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานรถการจอดรถการทะนุถนอมของฟิล์มด้วยนะครับ เอาละแต่โดยมาตรฐานนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับว่าโดยปกติแล้วมาตรฐาน PPF ที่ควรจะเป็นคือ มันควรจะมีอายุการใช้งานปกติต้องประมาณสัก 5 ปีนะครับ ผมดูแล้ว ขั้นต่ำนะฮะที่ถือว่าใช้ได้เลยถือว่าคุ้มค่าในการที่จะจ่ายตังค์นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันจะมากหรือน้อยกว่า 5 ปีนะหรือบางทีก็อาจจะ ปี 2 ปีเองนะครับ มันขึ้นอยู่กับ 2-3 ปัจจัยครับ ปัจจัยที่1นะครับ ลักษณะแน่นอนครับ การจะมีการใช้งานอายุของ PPF จะมากหรือน้อยคืออยู่ตัวลักษณะการใช้งานของรถเองด้วย ว่ามันตรากตรำนะครับ ดูจอดรถตากแดดกลางแดดนะครับ สมบุกสมบันใช้งานบ่อยใช้งานเยอะปีหนึ่งบางทีร่วมแสนกิโล 6-7 หมื่นกิโลขึ้นไปนั้นแน่นอนครับ โอกาสที่มันจะสัมผัสกับความร้อนนะฮะสิ่งแวดล้อมต่างๆนะมีโอกาสที่จะโดนหินดินทรายควันต่างๆนี่ก็จะมากขึ้นนะครับสองก็คือการดูแลรักษา นะผิวของ PPF เนี่ยปิดแล้วไม่ใช่ปิดเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ต้องดูแลนะครับ Paint Protection Film ก็เหมือนเราไปเสริมสวยมาเนี่ยแหละครับ มันต้องเข้าไปฟื้นฟูได้เข้าไปตรวจสภาพ แล้วก็เข้าไป ขัดนะเอาคราบสกปรกออกได้นะครับ เรียกว่าเป็นการ renovation นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลอย่างเป็นระบบนะเช่นทุก ๆ 6 เดือนต้องเอาเข้าไปที่ศูนย์ให้เขาตรวจสอบคุณภาพและฟื้นฟูได้นะครับ อันที่ 3 คือคุณภาพของ PPF เองที่ไปซื้อมานะครับ ว่ามันผลิตจากอะไรนะครับเขามีการ coat นะคุณภาพดีแค่ไหนนะฮะแล้วก็ ตัว ส่วนประกอบต่างๆของ Paint Protection Film นั้นนะได้มาตรฐาน ระดับไหนนะซึ่งมันก็มีหลายเกรดนะครับอยู่แล้วอย่างที่ผู้ชมทราบอยู่นะครับ อันที่ 4 เลยนะลักษณะหรือคุณภาพฝีมือนะครับของช่างติดตั้ง หรือระบบการติดตั้งด้วยนี่ก็มีผลทำให้มันทนทานไม่เท่ากันนะครับบางทีมันก็หลุดลอกได้เร็ว ถ้าติดตั้งไม่ดีน้ำยาไม่ดีเครื่องมือไม่ได้มาตรฐานนะครับทีนี้ผมมาย้ำตรงนี้นึงว่าไอ้คุณภาพของฟิล์ม PPF เนี่ยนะครับที่เราจะจั่วหัวว่าเอ๊ะ บางคนไปติดนะฮะทำไมไอ้คุณภาพฟิล์มทำไมมันถึงต่ำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่าบางที 6 เดือน 8 เดือนเนี่ยหรือไม่ถึงปีนะครับทุกท่านเชื่อไหมครับมันเห็นความผิดปกติได้เลยนะครับ ก็คืออะไรครับ มันจะขุ่น หลุดล่อนได้เห็นแต่ถ้าติดมาไม่นานจริงๆมันควรจะแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะเวลาติดไปแล้วนะครับ ถ้าดีนะครับบอกว่ามันมีการหลุดล่อนนะโป่งพองได้นะครับบางทีขี่ไปไม่ถึงหลักหมื่นกิโลเองนะฮะ พวกนี้ถ้าเป็นหลุดร่อนนี่ก็เกิดจากคุณภาพของตัวกาวนะฮะที่ติดแล้วก็การติดตั้งนั้นไม่สมบูรณ์พอตั้งแต่แรกนะครับ มันก็ไม่แน่นนะครับไม่แนบแน่นไปเรื่อยๆนะครับอันที่2คือมันเริ่มมีขุ่นมัวให้เห็นนี่สิ่งที่ผมเจอมานะครับไม่ก็คือพวกนี้คือไม่ค่อยได้ดูแลความสะอาดผิวของ PPF นะไม่ดูแล้วเข้าไปเป็นแน่นตามกำหนด นะแล้วก็อาจจะเป็นจากตัวสินค้าเลยนะครับว่าการ coat หรือ top coat ของมันเนี่ยนะไม่แข็งแรงพอใช้คุณภาพเคมีที่ไม่ดีพอเทคนิคการ coat ระดับต่ำนะครับ รวมเฉพาะ ตัวเนื้อฟิล์มเองที่ไม่ได้ปัญหาอาจจะเป็นไม่ใช่ TPU เกรดดีอาจจะเป็นแค่ PU เกรดล่างๆหรือเป็น GPS หรือเป็น PVC ผสมด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพวกนี้มันมีโอกาสที่ทำให้มันไม่ทนทานเกิดการขุ่นมัวการก่อตัวของน้ำน้ำมันซึมเข้าไปในผิวเนี่ยลึกๆมากเลยนะครับจากการที่ทำ top coat ไม่ดีเนื้อฟิล์มก็ไม่ดีด้วยอันนี้ที่ผมเจอบ่อยเลยคืออันนี้นะครับแล้วพวกนี้พอทิ้งไว้นานๆแล้วไม่มาดูแลตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะฟื้นฟูยากนะครับ อีกอันหนึ่งที่มักจะเจอกันก็คือเรื่องอยู่ๆผิวมันเปลี่ยนเป็นสีจากใสมันเป็นสีเหลืองโดยเฉพาะรถท่านไปติดรถสีขาวเนี่ยจะเห็นชัดมากเลยนะครับที่คนกังวลอยู่ทุกวันนี้นะครับว่าเออเราต้องระมัดระวังในการที่จะเลือกฟิล์มที่จะไปปกป้องรถสีขาวหรือสีดำเป็นตัวรองลงมาเนี่ยมันทำให้เกิดความชัดเร็วมากเลยในการดูข้อบกพร่องนะครับงั้นรถที่อยู่แล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนี่ยก็เกิดจากรังสี UV นี่แหละครับที่มันมีความเข้มข้นที่โดนมากๆนะครับแล้วก็รวมทั้งองค์ประกอบของฟิล์มที่คุณผลิตใช้ผลิตขึ้นมาว่าเนื้อฟิล์มเป็น TPU แบบ ไหนนะฮะ หรือไม่ใช่ TPU นะครับกาวมันทนทานต่อรังสี UV ได้แค่ไหนนะครับพวกนี้คือตัวแปรสำคัญสำคัญเลยนะครับนั้น ถ้ามันเจออย่างนี้มันก็มี2ทางเลือกคือไปแก้ไขและปรับปรุงฟื้นฟูพอได้นะครับนะแล้วก็ติดตามไปเรื่อยอาจจะทุกๆปีหรือ2ปีท่านจะดูที่ว่ามันยังพอเยียวยาไหมนะครับแต่ต้องหมั่นดูแลนะครับหมั่นดูแลตามกำหนดแต่อีกประเภทหนึ่งถ้าคุณเจอปัญหาพวกนี้นะขุ่นมัวลอกล่อนแล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วมันไม่สามารถจะแก้ไขฟื้นฟูได้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับคนนี้ก็คือสินค้าพวกนี้ไม่ได้มาตรฐานนะครับพวกนี้อาจจะปลอมปนฟิล์มมา ชิ้นหนึ่งจะติดอย่างดีหน่อยชิ้นต่อไปก็ติดของไม่ดีมันก็เกิดการ defect หรือความเสียหายนี่ไม่เท่ากันบางร้านก็จะทำนะครับไม่ใช่ทุกร้านทำงั้นอย่าไปคนทำนะอย่าไปทำนะครับเป็นภาระแล้วก็บาปกรรมด้วยนะครับบางทีก็ ขาดประสบการณ์ในการติดที่ดีพอด้วยผสมกันไปเละเทะอีรุงตุงนางเลยนะติดเอาเร็วว่าเอาจำนวนเขาว่าเพราะได้ราคามาถูกๆนะครับไปจะดูแลก็ดูแลไม่ได้เต็มที่นะครับอันนี้คือปัญหาของ ผลที่เราเห็นว่าจากการไปติดตั้ง Paint Protection Film ที่มีคุณภาพต่ำมาแล้วก็จะเจอปัญหาอย่างนี้หัวลอกออกบางครั้งนั้นซวยหนักเลยนะครับกาวเกินที่ติดกันเต็มผิวรถเลยนะครับลอกยากที่ฟิล์มก็ดึงเป็นชิ้นๆยิ่งหนักเลยโดยเฉพาะถ้าติดไว้นานๆไปด้วยแล้วไม่ได้แก้ไขตั้งแต่แรกเลยนะครับผมย้ำเลยนะครับบางทีมันโทรมเร็วก็จริงแต่โทรมแล้วก็ปล่อยทิ้งไปแล้วก็ไม่มาแก้ไขเนี่ยมันจะแก้ยากขึ้นเรื่อยๆนะบางทีมันใช้เวลาเป็น7วัน10วันกว่าจะเอาฟิล์มแล้วเอากาวเก่าออกหมดด้วยซ้ำไปท่านต้องระวังนะครับเรื่องนี้